สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพมไซเรนนะคะ วันนี้เองก็เป็น EP ที่ 2 ของเรา วันนี้แปมอยากที่จะมาเล่าชีวิตต่างแดนนะคะ หรือก็คือชีวิตในสิงคโปร์ให้เพื่อนๆฟัง ขอสรุปออกมาเป็น 4 หัวข้อหลักๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือการเดินทาง หัวข้อที่ 2 ก็คือที่พักอาศัย หัวข้อที่3เนี่ยก็คืออาหารการกิน แล้วก็หัวข้อที่4เนี่ยแปมจะมาพูดถึงเรื่องการเริ่มหางานในสิงคโปร์หัวข้อแรกนะคะก็คือในเรื่องของการเดินทางแปมจะแบ่งเป็น 4 วิธีหลักๆนะคะ วิธีแรกก็คือรถยนต์ส่วนตัวเนาะวิธีที่ 2 ก็คือแท็กซี่นะคะ วิธีที่ 3 ก็คือ MRT วิธีที่ 4 ก็คือรถบัสหรือว่ารถประจำทางวิธีแรกเรื่องรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยแปมจะขอข้ามไปเลยนะคะ เพราะว่าแปมไม่มีรถส่วนตัวในสิงคโปร์แล้วก็วิธีที่2นะคะก็คือแท็กซี่ซึ่งปกติแปมจะเรียก Grab เพราะว่ามันสะดวกสบายมันสามารถกำหนดจุดรับได้ มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นได้ว่าการเดินทางจากที่นี่ไปอีกที่นึงเนี่ยต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะตัดบัตรเครดิต หรือตัดบัตรเดบิตเราได้เลย ถัดมาวิธีที่ 3 MRT หรือรถไฟฟ้าหรือรถไฟใต้ดิน ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย เพราะว่ามันสามารถที่จะไปได้ทั้งเกาะนะคะแบบจะขึ้นแผนที่เอาไว้ให้ ซึ่งรัฐบาลสิงคโปร์สามารถที่จะวางแผน รถไฟฟ้าเขาครอบคลุม แต่มันก็อาจจะมีส่วนที่ไม่ครอบคลุม ซึ่งไอ้ส่วนที่มันไม่ครอบคลุมเนี่ยเราก็สามารถนั่งรถบัสหรือว่ารถประจำทางเนี่ยได้ ซึ่งตัวรถบัสหรือรถประจำทางเองเนี่ยส่วนตัวแปมมองว่ามันสะดวกสบายมากๆ คือแปมมาสามารถเช็คจากแอปได้เลยก่อนออกจากบ้านว่ารถคันนี้จะมาถึงป้ายใกล้บ้านเราเนี่ยภายในกี่นาทีทำให้แปมเนี่ยวางแผนการออกจากบ้านได้ ไม่ต้องออกไปยืนรอหน้ามันๆที่ป้ายรถบัสแล้วอย่างการขึ้น MRT หรือบัสเนี่ยแปมก็จะใช้บัตรที่เรียกว่า Easy Link นะคะ ซึ่งตัว Easy Link เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย เราอะแค่แตะบัตรเนาะก่อนเข้าสถานีก่อนขึ้นรถ แล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งตอนที่จะออกจากสถานีหรือตอนที่จะลงรถบัสนะคะ แล้วในระบบอ่ะมันก็จะคำนวณค่าโดยสารให้เราอ่ะอัตโนมัติเลย แล้วมันก็จะตัดออกจากบัตรเรา แล้วอีกอย่างนึงที่แปมชอบมากๆเลยของตัว Easy Link ตอนเนี้ยคือมันสามารถลิงก์กับบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของเราได้ ความหมายก็คือเราอ่ะสามารถที่จะเซตได้ว่าเราจะเติมเงินกี่เหรียญเข้าไป อย่างของแปมอย่างเงี้ยแปมเซตเติมเงินเข้าไป 20 เหรียญ แล้วมันก็จะตัดบัตรเราไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายในบัตรเราอะเหลืออยู่ไม่ถึง 2 เหรียญอย่างเงี้ยระบบมันก็จะเติมเงินให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งข้อดีก็คือแปมไม่ต้องไปต่อคิวที่สถานีหรือไม่ต้องไปต่อคิวที่ตู้เติมเงิน
ปกติเนี่ยแปมจะเสียค่า MRT หรือว่าค่ารถบัสประจำทางเนี่ยประมาณเดือนละ 60 เหรียญในเรื่องของ Grab เองจริงๆเนี่ยให้ตีไว้ว่ารอบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญขึ้นไป แต่มันขึ้นอยู่กับระยะทางนะ คือถ้าอยู่ในระยะทางใกล้ๆ ยกตัวอย่าง 3 ป้ายรถเมล์อย่างเงี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 เหรียญนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วย ถ้าเป็นช่วงเวลาพีคหรือว่าฝนตกอย่างเงี้ย Grab แพงมากๆเลย หรือว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนที่แบบสมมตินะก่อนโควิดก็คือสมมติเราไปคลาร์กคีย์ใช่ไหมแล้วประมาณแบบตี 2เราจะกลับบ้าน ซึ่งไม่มีรถบัสกับ MRT แล้วใช่ไหมคะแปมก็เคยกดเรียก Grab นะลองเรียก Grab ไปจากคลาร์กคีย์มาถึงบ้านแปมอะปกติถ้าเป็นช่วงเวลาปกตินะให้ไม่เกิน10เหรียญเลย ถ้าเป็นช่วงแบบกลางคืนโดยเฉพาะคืนวันศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยราคามันก็จะขึ้นไปถึงประมาณ 20-30 เหรียญเลย เพราะฉะนั้นปกติคือแปมก็จะไม่เรียก Grab ละแปมก็จะไปต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะขึ้นแท็กซี่ ซึ่งค่าแท็กซี่เนี่ยก็อาจจะถูกกว่า Grab
หัวข้อที่ 2 ก็คือที่พักของสิงคโปร์ อันนี้แปม list มา 5 แบบนะคะ แบบแรกเลยเนี่ยก็คือ landed house หรือก็คือบ้านพร้อมที่ดิน เนื่องจากสิงคโปร์เนาะพื้นที่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัด เพราะฉะนั้นราคาของ landed house เนี่ยค่อนข้างที่จะสูง คนที่จะเป็นเจ้าของ landed house ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นคนสิงคโปร์หรือว่าเป็น PR เพราะฉะนั้นข้อนี้แบบจะข้ามไปเลยเพราะว่าแบบเป็นคนต่างชาติ อันที่ 2 ก็คือแบบคอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียมตัวนี้สร้างโดยบริษัทเอกชน แล้วคนที่จะสามารถซื้อคอนโดมิเนียมมีตั้งแต่คนสิงคโปร์ PR แล้วก็ต่างชาติต่างชาติอย่างแบบเนี่ยสามารถที่จะซื้อคอนโดมิเนียมได้ แต่ว่าก็จะโดนภาษีที่สูงมากถึง 20% ของ property นั้นเลย
ซึ่งตัวคอนโดมิเนียมตัวเนี้ยมันก็จะมียิมมีสระว่ายน้ำหรือบางที่นะคะก็จะมีสนามเทนนิสสนามแบดมินตันสนามบาสนะคะ อันนี้แล้วแต่ที่
ถัดมาก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ ตัวอพาร์ตเมนต์เองเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคอนโด แต่ว่าจะเล็กกว่า อาจจะไม่มียิมหรือว่าไม่มีสระว่ายน้ำ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ HDB หรือก็คือบ้านรัฐบาล บ้านรัฐบาลตัวเนี้ยมีแต่คนสิงคโปร์และ PR เท่านั้นที่ซื้อได้ ต่างชาติอย่างแปมซื้อไม่ได้ ซึ่งตัว HDB ตัวเนี้ยมันจะไม่มี Facility อย่างยิมหรือสระว่ายน้ำให้ ถัดมาอันสุดท้ายก็คือแบบ EC คือมันก็จะคล้ายๆกับ HDB ที่อัปเกรดมาแล้ว คือหมายถึงว่ามันจะมี Facility มันจะมียิม มีสระว่ายน้ำให้
ซึ่งตัว EC ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่า 5 ปีแรกเนี่ยจะมีแต่คนสิงคโปร์เท่านั้นที่ซื้อได้นะคะ แล้วพอถัดมาเข้าปีที่ 6 นะคะ ก็จะมี PR ที่สามารถซื้อได้ แล้วถัดมาปีที่ 11 เป็นต้นไป ก็จะถูกแปรสภาพจากบ้านรัฐบาลนะคะ ให้เป็น private property ก็หลังจากปีที่ 11 เป็นต้นไปเนี่ย ต่างชาติอย่างแปมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ แต่ถ้าถามแปมว่าแนะนำไหมอาจจะไม่แนะนำนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า location หรือสถานที่ของ EC อ่ะมันสมเหตุสมผลกับราคาหรือเปล่า แล้วก็มาถึงในเรื่องของราคาค่าเช่าบ้านนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาค่าเช่าบ้านน่ะ คือของแปมมาแปมเคยไปอยู่ HDB แล้ว แต่แปมรู้สึกว่า HDB อ่ะการเก็บเสียงอ่ะไม่ค่อยดีกำแพงเก็บเสียงหรือว่าหน้าต่างมันไม่ค่อยเก็บเสียงแล้วแปมเป็นคนนอนหลับยาก คือหน้าต่างอ่ะมันจะติดกับทางเดินข้างนอกนะคะ คือเหมือนคนข้างนอกเขาเดินผ่านเราไปเงี้ยมันก็จะได้ยินเสียงเดินใช่ไหมอ่ะแปมก็ตื่นแล้วอ่ะ ซึ่งแปมก็รู้สึกว่ามันไม่โอเค ห้องนั้นอะที่แปมเคยเช่าอยู่อะเป็นห้อง common room นะคะความหมายก็คือไม่มีห้องน้ำในตัวเนาะเราก็จะต้องใช้ห้องน้ำที่แชร์กับอาจจะเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าแชร์กับผู้เช่าคนอื่นๆนะคะ ซึ่งราคาของ ห้องเช่า HDB เนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ 500 เหรียญไปจนถึง 1,000 เหรียญนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามีแอร์ไม่มีแอร์หรือเปล่า มันก็จะต่างกันไป แต่ถ้ามีแอร์เนี่ยแปมมองว่าราคาเนี่ยอาจจะเป็นประมาณ 800 เหรียญขึ้นไป แล้วปกติ HDB เนี่ยเขาก็จะมีรวมค่าน้ำค่าไฟเอาไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมเลย แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือเขาอาจจะไม่ให้เราเนี่ยทำอาหารอย่างมากสุดก็คือต้มน้ำเพื่อจะทำมาม่า ถ้าเป็นในส่วนของคอนโดเองเนี่ยถ้าเราเช่าคอนโดเนาะราคามันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันจะมี facility ให้เราด้วยแหละ คือเราสามารถที่จะเข้าใช้จิมของคอนโดได้ ใช้สระว่ายน้ำของคอนโดได้ ซึ่งห้องของคอนโดเองเนี่ยเมื่อสักครู่ลืมเล่าว่าไม่ว่าคุณอาจจะเช่าห้องอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมมันก็จะมีประมาณ 3 ทางเลือกให้คุณ ทางเลือกแรกก็คือ common room คำว่า common room คือไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะไปแชร์กับคนอื่นใช้ห้องน้ำในยูนิตเดียวกันนะคะ แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็น master bedroom master bedroom ความหมายก็คือมีห้องน้ำในตัวนะคะ เราจะไม่ต้องแชร์ห้องน้ำกับใคร แต่ราคามันก็จะสูงขึ้นมาตามลำดับนะคะ แล้วก็แบบที่3เนี่ยจะเป็นแบบสตูดิโอหรือว่าเราเช่าทั้งยูนิตเลย ซึ่งมันก็ต่างกันไปนะ คือถ้าเป็นสตูดิโอใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบเราเปิดยูนิตเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเตียง มีครัวแบบเปิด มีห้องน้ำให้เรา
ถัดมานะคะก็เป็นในเรื่องของอาหารการกิน อาหารการกินของสิงคโปร์นะคะ มี option หรือว่ามี choice ให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ตั้งแต่จีน ไทย เวียดนามอิตาเลียน แล้วก็จะมีทางด้านของแบบเม็กซิกัน หรือว่ามีแบบสเปน Spanish ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของอาหารของสิงคโปร์เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกมากมายนะคะ ตั้งแต่ร้านอาหารหรูๆนะคะ ไปจนถึงร้านอาหารระดับปานกลาง หรือไปจนถึง food court นะคะ แล้ว food court เนี่ยก็จะมี 2 แบบเนาะ ก็จะมี food court ที่อยู่ในห้างกับ food court ที่อยู่นอกห้าง หรือเราจะเรียกกันว่า hawker center นะคะ ซึ่งตัว hawker center เนี่ยเรื่องของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อมเยาแล้วก็เหมาะกับที่ว่าถ้าช่วงไหนเราอยากที่จะประหยัดเงินเนาะเราก็จะเลือกไปทานอาหารที่ hawker center อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ค่าอาหารเวลาเราไปกินที่ Hawker Center หรือว่า Food Court ที่ไม่มีแอร์นะคะ ปกติเนี่ยค่าอาหารจานหนึ่งนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 3 เหรียญจนถึงประมาณ6-7 เหรียญนะคะ โดยประมาณ แต่ถ้าหากว่าเราไป food court ที่ติดแอร์หรือว่า food court ที่อยู่ในห้างนะคะ ราคาต่อจานเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 5 เหรียญขึ้นไปนะคะอ๋อแล้วก็ราคาอาหารที่อยู่ตามร้านอาหารที่อยู่ในห้าง ปกติเวลาถ้าเราไปกินกับเพื่อนเนี่ยเฉลี่ยหัวหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ คนละนะคะ 20 เหรียญ อันนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับที่ว่าเรากินอะไร ในเรื่องของค่าอาหารนะคะ ช่วงก่อนโควิดใช่ไหมวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นอะปกติแบบก็จะซื้อจาก food court หรือว่าจาก hawker center นะคะ แต่ว่าอาหารเช้าอย่างเงี้ย บางครั้งแปมก็จะมีซื้อคอนเฟลกมีซื้อขนมปังติดเอาไว้บ้าง วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราถึงจะค่อยให้รางวัลกับตัวเองกินดีหน่อย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกินเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายของแปมเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,200 เหรียญแต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคน คือเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแปมก็ว่ามองว่าเราควรจะให้รางวัลตัวเองหน่อยแล้ว มันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเรา เราก็ยังสามารถที่จะมีเงินเก็บได้อยู่ ถ้าหากว่ามีช่วงไหนเนาะที่แปมอยากที่จะ ประหยัดเงินเนาะแปมก็จะไปซื้อพวกวัตถุดิบตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามตลาดสดหรือก็คือ wet market นะคะมาทำกินเอง ซึ่งมันก็สามารถประหยัดเงินได้อยู่เหมือนกัน คือสมมติว่าถ้าเพื่อนๆมาทำงานที่นี่ใช่ไหมแล้วอยากที่จะเก็บเงินนะคะ อันนี้แบบแนะนำเลยว่าเวลาเราเลือกห้องเช่าอ่ะให้เลือกแบบที่สามารถทำอาหารได้ เพราะฉะนั้นเราอ่ะก็สามารถที่จะทำอาหารเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยให้ตัวเองกินได้นะคะ ซึ่งแบบว่ามันสามารถที่จะลดรายจ่ายได้
เรื่องที่ 4 นะคะก็คือ แปมเริ่มหางานในสิงคโปร์ยังไงนะคะ ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเราต้องหาตัวเราเองให้เจอก่อนว่าเราอะมีข้อดีอะไรหรือว่าเราอะถนัดอะไร แต่ว่าสำคัญเลยก็คือเพราะว่าเราอะเป็นคนต่างชาติเนาะถ้านายจ้างเขาจะจ้างเราอะ เขาจะต้อง apply work pass หรือว่า apply visa ทำงานให้กับเรา คือเขาก็จะต้องสามารถที่จะอธิบายให้กับ MOM ได้ว่าทำไมเขาถึงมาจ้างเราแทนที่เขาอ่ะจะไปจ้างคนสิงคโปร์ ซึ่งเนื่องจากเราเป็นคนต่างชาติเนาะจุดเด่นของเราเองเนี่ยคือเราสามารถพูดภาษาไทยได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีหลาย ๆ บริษัทเนี่ยที่เขามาตั้ง regional office ที่สิงคโปร์แล้วเขาต้องการคนที่พูดภาษาไทยได้ เวลาหางานอ่ะเราสามารถเข้าไปที่ Google เนาะมันก็จะมีเว็บหางานมากมายตั้งแต่แบบ LinkedIn เนาะ Indeed JobsDB ของ SG แล้วก็ Adecco SG ตรงนี้เวลาเราพิมพ์เนี่ยเราก็จะพิมพ์ว่า Thai speaker Thai speaking Thai market Thailand ซึ่ง role ส่วนใหญ่นะคะสำหรับคนไทยเนาะก็จะเป็นตั้งแต่ Customer Service Customer Executive Account Manager ดูแลประเทศไทย หรือจะเป็น Success Manager ดูแลประเทศไทย
แล้วก่อนสมัครเนี่ยเราควรที่จะเช็คใน job description หรือใน JD ด้วยว่าเขาอะมีเขียนเอาไว้หรือเปล่าว่ารับแต่คนที่เป็น PR เท่านั้น คือถ้าหากว่ามันมีเขียนเอาไว้ว่ารับแต่คนที่เป็น PR เท่านั้น แล้วเราอะเป็นคนต่างชาติใช่ไหม ไม่ต้องเสียเวลาไปสมัครเลยนะ เพราะว่ามันหมายความว่าบริษัทเขาอะอาจจะไม่มีโควตาที่จะจ้างคนต่างชาติ
อ่ะโอเค หมดไปแล้วนะคะสำหรับ 4 หัวข้อหลักๆ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วกลับมาพบกับ EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แปมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย